เฮ้ย นี่มันเจ้า iPhone 4 ที่นายสตีฟเขาร่ำลือไว้ว่าสวยนักหนา มันตกรุ่นไปแล้ว ทั้งเก่าทั้งแก่หน้าตาดูแล้วเชย ไปไหนก็ต้องอับอายใช่ไหม
ใช่ครับเจ้านาย
มันดูแล้วมันไม่น่าใช้เลยเนี่ยตอนนี้แล้วยิ่งออกทั้ง iPhone 5 iPad mini ตอนนี้ดูแล้วเหมือนโนเกีย 3310 ที่ไปไหนแล้วไม่กล้าจะควักออกมาโชว์
เจ้านายนี่เราจังเลยนะครับมีของใหม่แล้ว
ของใหม่คืออะไรเหรอ
นี่ไง โอ้ย
ฟ้าประทานมาให้มันคือ หลุดเฟรม Bubble Pack
อ๋อ Bubble Pack
แล้ว Bubble Pack มันคืออะไรเลยเนี่ย ไหน
ไม่รู้ดิไหน
มาแกะดูดิ แกะเลย ออกมา ปลดทิ้ง โยน
เอ้ย
นี่
มันใส่ยังไงอะเจ้านาย
เอ้ยมันเหมือน iPhone 5 เลยนี่ อ๋อ แล้วทีนี้มันสามารถเอามาสวมด้านหลังหลอกลวงประชาชนให้เขานึกว่าเราไปซื้อของใหม่ เขาจะได้คิดว่าเรามีตังรวยแล้วไปใช้ของดีๆ ออกรุ่นใหม่แล้วก็ซื้อใหม่ อันนี้อะไรติดกรอบเต็มไปหมดเลย ไหนมาลองใส่กันดูสิ เดี๋ยวนี่ไปติดอะไรมาน่าเกลียดน่ากลัวเนี่ยฮะ
เอา
ลายไม้อะไรเนี่ย ติดของถูกด้วยนะ นึกว่าไม่รู้เหรอ นี่ไหนรู้สึกการใส่นี่มันจะยากหน่อยนะครับ ก็มันค่อนข้างจะซับซ้อน ต้องใช้ดีกรีปริญญาตรีในการใส่ อ่ะ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว
โอเค
จบแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ง่ายจริงๆเลยเนี่ยเอาแล้วคลิปนี้ทำอะไรต่อดีเนี่ย ตอนแรกตั้งใจจะอัด10 นาทีนี่
อ่า
ใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห
โอเค
แล้วดูหน้าตาเลยอัดซูมดิ ซูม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 เข้าซูมเข้า อ่ะซูมออกซูมออกเนาะแทบไม่ต่าง iPhone 5 แล้วหนาขึ้นไหมเนี่ย หนาขึ้นไหม ไหนไหนเอาดูกล้องไม่โฟกัสอีกแทบจะไม่หนาขึ้นเลย เพราะว่าติดแบบสนิทชิด ทีนี้เวลาเดินไปไหนมาไหนเนี่ย เวลาเราคุยเราก็หันข้างนอกออก เขาคิดว่าเราเป็นลูกของคนมีตังที่ iPhone 5 ออกแล้วเราก็ไปซื้อมาใช้ ทำให้ดูดีมีเสน่ห์ไปผับไหนก็ไม่กล้าไม่กลัวที่จะควักออกมาเพื่อขอเบอร์สาวๆ ดูดีจริงๆนะ อันเนี้ยดูเผินๆเนี่ยไอโทรศัพท์สุดเชยตะกี้ได้หายไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้เหลือแต่โทรศัพท์สวยๆ iPhone 5 นี่ก็คือ Bubble Pack ที่หลายคนล่ำลือกัน การติดก็ง่ายดาย ไม่ต้องใช้ความสามารถความรู้อะไรเลย ไม่ต้องจบวิศวะ หรือว่าเครื่องกลจากไหนเพื่อมาติด สวมเองทำเองได้ ใครที่สนใจก็จงไปซื้อกันเยอะๆนะครับ โอเค ขอบคุณครับ